มาดูท่ายากสุดในจักรวาลครับ ชื่อท่าว่า Dragon Pistol Squat ครับ ก็นี่สามกว่าปีที่แล้วครับกำลังฝึกใหม่ๆครับ ท่านี้นะผมจะบอกให้มันคือการใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายครับ คือคนจะทำนี้ท่านี้ได้ก็จะต้องฝึกความยืดหยุ่นของร่างกายครับ ซึ่งท่านี้นะ ถ้าคุณไม่มีความยืดหยุ่นของร่างกาย ผมบอกเลยมันไม่เกี่ยวกับกล้ามใหญ่กล้ามขามีขนาดใหญ่ไม่ใหญ่นะ มันไม่เกี่ยวนะความยืดหยุ่น flexibility กับก็คือขนาดครับ hypertrophy มันคนละคนละส่วนกันนะครับ บางคนมีกล้ามขาใหญ่ แต่ก็ทำแบบนี้ไม่ได้ แต่บางคนนะกล้ามขาใหญ่แต่ก็ทำท่านี้ได้ครับ พวกสาย calisthenics ครับ ถามว่าเราใหญ่ขนาดไหน เราเป็นคนธรรมดาครับ เราจะเอาแบบให้ใหญ่แบบนักเพาะกาย ผมว่ามันคนคนละแนวทางคนละเป้าหมายกันครับ ก็เอาตามที่เราชอบครับ อะไรก็ได้ที่เราชอบครับ ก็ผมก็ฝึกใช้เวลาฝึกก็ประมาณ สาม เดือนนะ แต่ผมต้องมีมีพื้นฐาน squat แน่นก่อน แล้วก็ฝึกท่า pistol squat แน่นก่อนครับ ที่เอาขาไปด้านหน้า คุณก็ลองไล่ดูครับ pistol squat คือท่าอะไรครับใน reel ผมนะครับ ก็ลองฝึกกันมันใช้ความยืดหยุ่นของร่างกายสูงครับ ถามว่าก็คือสำหรับเป้าหมายคนที่ว่าอยากหุ่นดีมีซิกแพคลดไขมันคุณไม่ต้องมาฝึกครับท่านี้ มันจะทำให้คุณเสียเวลาแน่นอนครับ ท่านี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการ challenge อะไรใหม่ ๆ ก็คือฝึกท่า squat แน่นแล้ว แล้วรู้สึกว่าแบบมันตันละฝึกได้ถ้าพวกแรงระเบิด explosive squat jump switching squat jump พวกแนวกระโดดได้หมดแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตการฝึกขามันตันครับ ก็ลองหาอะไร challenge ใหม่ๆดูครับ ผมบอกเลยท่านี้ยากที่สุดในจักรวาล ไม่เชื่อคุณลองเปิดใจฝึกดูครับ